ไม่ผิดหรือเปล่าว่ามันจ่ายออกมาเจ็ดบาทเอ้ยเข้า free game เข้า free game อู้เป็น Q อู้ยังยังไว้ลายยังไว้ลายไหมเป็นตัว J แล้ว Y สองแถวได้ใช้แน่นอนไปสิบเต็มแถวเต็มกระดาน แล้วตัว A ยังได้ใช้อยู่ แล้วตัว Q อุ้ย Y มาต่อ อือหืออ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับลุงที่ช่อง แก๊งลุงพาปั่นเหมือนเดิมนะ ก็มาเล่นต่อจากงบคราวที่แล้ว โอ้ยช่วงนี้โดนแบบโดนหนักเหลือเกินนะ เรางบเรากำลังจะกลับมาเหลือ สองหมื่น เท่าเดิมแล้วนะ เกมนี้เคยเล่นไปแล้ว แต่เป็นช่วงนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube ยังไม่ได้อัดนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูก็จุดเด่นเกมนี้ก็ถ้าเข้า free game ก็จะมี Y ลงมาตรงกลาง แล้วก็จะคล้ายๆเกมอื่นก็คือถ้าทำลายสัญลักษณ์ที่มีกรอบทองๆเนี่ย มันจะกลายเป็น Y นะ แล้วก็เพิ่มตัวคูณไปด้วย เอาเป็นว่าไม่รอช้าแล้ว ช่วงนี้กำลังร้อน เราต้องเปลี่ยนสูตรเป็น แปดสิบ รอบบ้างแล้วกัน ไปลุย เทอร์โบด้วย แต่เป็นตัว J เอาเป็นว่าขอให้มันจ่ายตัว สิบ สิบดิตัว สิบอะไรหรอ มี Y ตรงกลางไม่ได้ใช้ scatter อืม โอ้โห ช่วงนี้ อืม ก็เอาเป็นว่าถ้าเล่นเหลือสักหมื่นหนึ่งลุงก็จะพอนะ ก็เหลือ อุ้ย Y สองแถวได้ใช้แน่นอน โอ้โห เต็มแถวเต็มกระดาน Y สองแถวได้ใช้ Y แถวสอง อื้อหือ เล่นเหลือสักหมื่นหนึ่ง เกมนี้ก็เน้นทำ combo นะ แล้วก็พยายามเข้า free game ให้ได้ เป็นมาดาคัส scatter มาขวางรายการจ่ายทำไมนะ เนี่ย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 มันหน่วงเงี้ย มันหน่วงอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย scatter ลงมา คือพอมันหน่วงหน่วงเงี้ย ไม่ค่อยอยากเล่นนะ ตัว Q scatter scatter อีกแล้ว scatter โอ้โห เออ เออ เอาเข้าไป เออ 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 ว้าวรัวๆเลย ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ก็ว่างๆงี้ พูดถึงขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนแล้วกัน ก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ ลิงก์ด้านล่างที่ให้ค่าขนมมากินเล่นนะ สำหรับตอนที่ลุงกำลังปั่นอยู่อย่างนี้นะครับ ใครสนใจก็ไปกดลิงก์ด้านล่างได้เลย เข้ามาเล่นเกมสนุกๆกัน เอาตามที่ตัวเองไหว วายแถวสองได้ใช้ไหม ได้ใช้ แต่ก็ไม่น่ามีตัวต่อละ อืม ไป โอเค วายแถวสองได้ใช้ไหม ไม่ได้ใช้ ไอตัว ไอตัวกระดูกถือปืนเนี่ย เป็นตัวจ่ายแพงสุดนะ โอเค เป็น วายแถวสองได้ใช้ไหม เป็นเลขสิบ ไม่ได้ใช้แล้ว หมดนะ เลขสิบ หวังว่าจะได้เข้า free game นะครับ ก่อนถึงหมื่นนะ อยากเล่น free game เลขสิบ Y แถวสองไม่ได้ใช้ เดี๋ยว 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 เมื่อกี้ลุงดูไม่ผิดหรือเปล่าว่ามันจ่ายออกมาเจ็ดบาท เอ้ย เข้า free game เข้า free game อู้เป็น Q อู้ยัง ยังไว้ลาย ยังไว้ลายก่อนเราเข้า free game งัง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 มา อาจจะได้เลิกนะ อาจจะได้เลิก อาจจะเป็นถึงทีที่เราจะกลับมาได้กำไรบ้างแล้ว แล้วจ่ายเลขสิบ Y แถวสามได้ใช้หรือไม่ ไม่ได้ใช้ เนี่ยมันจะเสก Y ตรงกลางนะให้เป็นสีทองหมด มันต้องเริ่มจ่ายก่อน เป็น Q Y แถวสามได้ใช้ไหม เป็นตัว J แล้วตัว K Y ยังแนวตั้งอย่างนี้ จ่ายยากนะ Y แนวตั้งอย่างนี้จ่ายยาก คูณห้าแล้วนะ คูณห้าแล้ว ตัว J แล้ว Y แถวสามได้ใช้ไหม ไม่ได้ใช้ แล้ว แล้วอย่าหน่วง แล้ว โอเค เป็นตัว Q Y แถวสามมาอีกแล้ว เป็นตัว J จ่ายต่อ แล้วเลขสิบ อืม เลขสิบแถวสองไม่มานะ ขอ big win สักทีได้ไหม ขอ big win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  แล้วเป็นเลขสิบ Y กีตาร์ ไม่ได้ เป็นตัว J แล้วลงมาไม่มีจ่ายแล้ว bet ร้อยห้าสิบ มันจ่าย สองพันคี ลุงปวดใจ ตัว โห นึกว่าตัว K มาเป็น จะได้ไหม จะได้ไหม ไม่น่าได้หรอก ลุงไม่ได้หวัง เป็นตัว Q Y แถวสอง Y แถวสาม พูดผิด มองเป็น มอง scatter เป็น Y ตอนนี้เราคูณสิบเอ็ด เป็นสิบ แล้ว โห เนี่ยมันไม่ไหลเลยอะ ขอไหลๆได้ไหมทีเดียวเนี่ย ขอทีนี้แหละทีสุดท้าย เป็นตัว J แล้ว Y สองแถวได้ใช้แน่นอน เป็นสิบ เต็มแถวเต็มกระดาน แล้วตัว A ยังได้ใช้อยู่ แล้วตัว Q อุ้ย Y มาต่อ อื้อหือ ถือว่าใช้ได้ โอเค ไม่แย่ ประมาณ หนึ่งร้อย เท่าจากเดิมพันนะ เรากลับมาเกือบ สี่หมื่น ถือว่าใช้ได้ เกมนี้ อื้อหือ ตื้อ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  รางวัล super mega โอ้ย เริ่มกลับมาได้เห็นอะไรแบบนี้บ้างแล้ว เริ่มชื่นใจ หนึ่งหมื่นสองพัน นะ เมื่อกี้ได้ไป สองพัน ตอนแรกก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบ นะครับ โดยรวมเกือบร้อยเท่าจากเดิมพันนะ เกือบร้อยเท่า เกินเก้าสิบเท่านะ ก็ถือว่าโอเค พอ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  โอเค เอาเป็นว่าได้เล่น free game สมใจแล้วก็ได้กำไรมานะ ถึงโดยรวมเราจะยังลบอยู่นิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ถือว่าเล่นเกมนี้สนุกสนุกนะครับ สำหรับใครที่สนใจเล่นเกมพวกนี้ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลย แล้วก็สุดท้ายนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ลิงก์ด้านล่างที่ให้เงินมากินขนมทำนู่นทำนี่ระหว่างเล่นนะครับ ขอบคุณมาก เอาเป็นว่าสนใจก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันเล่นเกมสนุกๆกันได้ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ดีกว่า ใครชอบเกมนี้อยากลองเล่นก็สามารถลองเข้ามาเล่นตามได้เลยนะ ก็ตามที่เห็นสนุกดีนะครับ จุดประสงค์ของเกมคือความสนุกนะ อย่า แล้วก็เล่นลงทุนกันอย่างระมัดระวังแล้วกัน นี่เป็นคำเตือนจากลุงทุกคลิป เอาเป็นว่าคลิปนี้เจอกัน ไปเจอกันคลิปหน้า ไปละ เจอกัน